ep2 นะคะ เรามาอยู่ที่วัดเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็มากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทางหลังเขานะคะ เพราะว่าเราเดินตามไม่ทันเพราะว่าเราขาสั้นมากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณไม่รู้กี่ขั้นต่อกี่ขั้นนะคะ จะเป็น วัด ข้างหลังนู้นนะคะ ซึ่งพัดลมก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนทำพังค่ะ ก้าวหนึ่งครั้งก็คือ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆแนะนำว่าอย่ามากันนะคะ ขอใช้เวลาหอบและเดิน ตัวเองขึ้นไปข้างบนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะตอนนี้ก็นะคะทำภารกิจสำเร็จแล้วคือไม่ได้ตั้งภารกิจหรอก แต่ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะคะ เหนื่อยมากค่ะ นะคะนี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นสนามช้างนะคะเหนื่อยค่ะร้อน บุ้งร้อนไหม ร้อนไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะมันมีรถแบบ ประจำทางแบบรับลงจากเขานะคะสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์
โคตรแรงเลยฮะแบบดูผมดูผมดูผมโอ้ย
สัมภาษณ์
โคตรแรงเลย
รถซิ่งแห่ง อะไรนะเขากระโดงค่ะทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ เป็นสนามบอลเนาะ ก็มากันหลายๆโรงเรียนนะคะก็มีโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเจอกันทุกที่เลย นี่นะคะเราก็อยู่ที่แบบ คือตอนที่เรามาอยู่บุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์คือปิดงานนะคะปิดงานคือจบจากที่บุรีรัมย์นี้นะคะ เราก็จะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้านอย่างเดียวค่ะตรงแต่ตอนนี้ปวดหัวมากเลยค่ะยาดมเป็นก้าวแรกที่เข้าบุรีรัมย์วันแรกครั้งแรกในชีวิตนะคะ จุดที่อยู่รถบัสเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ ก็ยังไม่ขึ้นรถค่ะนี่นะคะ ฝั่งตรงนู้นตรงข้ามตรงนู้นนะคะก็จะเป็นสนาม แข่งรถนะคะ ก็ไม่ได้พาไปดูเพราะว่ามันไกลเนาะ คลิปหรือชมคลิปจนจบนะคะ ก็ <laughs> ปิดคลิปแล้วนะคะก็ปิดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ มันคะมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะที่มาบุรีรัมย์
ขี้ข้านเดินครับ
<laughs> เหนื่อยไหมคะพี่ม่อนคะ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากไหมคะ
มาก
เราไปที่ไหนบ้างคะวันนี้
กูไม่รู้กูลืมสมองเสื่อม
อร่อยไหมคะพี่ๆอร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยมากไหมคะมาก ก็กล่าวสวัสดี ในคลิป โอ้ย เอาไหม